สวัสดีครับแฟนๆNatuiTvครับ ตอนนี้ผมกำลังอยู่กับสองพิธีกรหนุ่มนะฮะซึ่งผมวันนี้ผมจะมาที่รับ หน้าที่เป็นพิธีกรสัมภาษณ์สองหนุ่มซึ่งเกี่ยวกับการมาของวงโปงลางสะออนที่ซิดนีย์แห่งนี้นะฮะ คนแรกเลยครับชื่ออะไรครับ
ผมชื่อนายกุ้งครับผม
คุณกุ้งและคุณนะครับ
ผมป๊อปครับ
คุณป๊อปคุณกุ้งนะครับการมาของวงโปงลางสะออนครั้งนี้ที่นี่เป็นไงฮะกระแสตอนนี้เป็นไงครับคุณป๊อปครับ
โอ้โหอย่าให้ผมพูดดีกว่าครับเรื่อง
ไม่ต้องพูดครับถ้าไม่อยากให้พูดคุณกุ้งนะครับ
ก็ถ้าเกิดให้ผมพูดก็คือจะบอกว่า ยิ่งใหญ่มากคนเยอะแล้วก็สนใจอยากเจอในตัวของศิลปินมากครับพี่
คนที่เป็นผู้ชายไงผู้ชายอ่ะเขามายังเนี่ย
ผู้ชายแล้วก็ที่มีเป็นฝาแฝด
อ๋อ
ชื่ออะไรนะพี่อะไรนะ
คุณเขาชื่ออีทใช่ไหมฮะ
ไม่ใช่ชื่ออู๊ด
โอ๊ตนะฮะชื่อโอ๊ตก็
พี่เห็นเขาไหม
ฮะผมไม่เห็นแล้วครับแต่ผมอยากมาสัมภาษณ์ว่า คนที่นี่ รู้สึกยังไงกับการมาของโปงลางสะออนอย่างคุณเป็นคนที่อยู่ที่นี่มานานหรือยังฮะ
ก็นานพอสมควรครับ
นานพอสมควรแล้วคุณนะครับ
โอ้ผมอยู่มา7 ปีแล้วครับพี่ 7 ปีแล้วฮะ
7 ปี อย่างผมเพิ่งมาอยู่ที่นี่ได้วันกว่าๆครับคุณผู้ชมครับ ผมก็ได้สัมผัสบรรยากาศที่ผมก็รู้สึกว่าดีใจแล้วก็ตื่นเต้นกับการมาของวงโปงลางสะออนในครั้งนี้ ยอดบัตรตอนนี้ทราบข่าวว่าไม่มีที่นั่งเลยครับเหลือแต่ที่นอนอย่างเดียว รีบๆเลยนะครับผมอยากให้น้องน้องสองคนนะครับคุณป๊อปครับชอบใครที่สุด บรรยากาศในวงโปงลางสะออนชอบใครฮะศิลปินที่อยู่ในนั้นครับ
ก็ต้องไม่พ้นไอ้นี่ฮะ
คนไหนครับ
พี่อู๊ดครับ
คุณอู๊ดนะครับ
องค์หลัง
พี่อีทนั่นแหละฮะ
คุณอีทใช่ไหมครับคุณชอบโอ้ สวัสดีครับอ๋ออยู่กับเขาบอกว่ารายการนี้ดังมากๆเลยครับ
พี่อีทที่เราตามหามา
เล่นตลอดเลยเพื่อนเขาเล่นตลอด
ครับ นอกจากจะคนละเพลงคนละนั้นยังคนละบริษัทอีกนะครับ
ไม่ได้เป็นตลกก็เป็นพระเอก
ครับ
ใช่ไหม
ครับเราตื่นเต้นมากเรามาถึงที่นี่เมื่อวานนะครับแล้วก็พรุ่งนี้จะทำการแสดง
ครับ
เราตื่นเต้นกับการมาครั้งนี้เราเตรียมตัวกันมา2 เดือนแล้วก็เตรียมโชว์มาพิเศษจริงๆครับ แต่เราก็มาหวังว่าพรุ่งนี้ครับแฟนๆที่จะมาดูเราเนี่ยน่าจะมาเยอะเยอะไม่เยอะไม่เป็นไรครับแต่ว่าเราอยากให้คนที่มาดูเรามีความสุขที่สุดแล้วครับเป็นไงฮะที่นี่เป็นไงบ้าง
ที่นี่วันนี้อากาศไม่ค่อยดีเท่าไหร่ครับ
ไม่ใช่ครับบรรยากาศที่เราจะมาเล่นพรุ่งนี้คนที่นี่เขาจะมาดูกันไหมและจะมีคนดูผมไหมไม่ใช่ว่าผมมาเล่นแล้วนั่งดูเล่นกับเก้าอี้
พี่เป็นไปไม่ได้อยู่แล้วเพราะว่าตัวถ้าพี่อีทมาพี่ลาล่าพี่ลูลู่มากันครบกัน 20-30 คนอย่างนี้ต้องบอกเลยว่าต้องไปดูครับโอ้โห
เอางี้ดีกว่าครับเพื่อนๆฮะที่ชมNatuiTVอยู่เนี่ยนะฮะโปงลางสะออนมาถึงซิดนีย์เรียบร้อยแล้วครับแล้วใครที่ยังไม่มีบัตรนะก็ไปจับจองกันได้ด้วยนะครับ
เดี๋ยวจะหาว่ามาแล้วไม่ใช่ของจริงเคยเห็นแต่โปงลางวงอะไรก็รู้มาก่อน
ใช่
คือบางคนแฟนๆไม่เชื่อเพราะว่า เคยมีการบอกว่ามีโปงลางมาเล่นแล้วพอมาดูแล้วผิดหวังเพราะว่าไม่ใช่โปงลางสะออน
เป็นอะไรครับ
ผมไม่รู้ว่าโปงลางแต่ครั้งนี้พวกเรามากันยิ่งใหญ่จริงๆครับเตรียมตัวมาพร้อม มาบริษัทอาสยามมาเอสนะครับผู้บริหารมาคือเราอยากจะมา นำความเป็นไทยความเป็นลูกอีสานให้แฟนๆที่อยู่ที่นี่ทำงานเหนื่อยๆกัน ให้หายคิดถึงบ้านคนลาวก็แล้วแต่ครับอยากให้มาดูพวกเราโชว์ยิ่งใหญ่ไปทัวร์ที่อเมริกามาคนอเมริกา คนอีสานคนไทยที่อยู่ที่นั่นครับมาดูเราหน้าเวทีร้องไห้กันอยู่หน้าเวทีเดินเข้ามา
โอ้ซาบซึ้งอย่างเงี้ยเหรอครับพี่
เขาเหยียบเล็บเท้ากันครับ เขาซึ้งให้คิดถึงบ้าน
ซื้อคิดถึงมากครับ
รับรองว่าคุณมาชมที่นี่แล้วคุณจะไม่ผิดหวังครับซื้อตั๋วซื้อบัตรที่ไหน
ใช่ จะเอาซื้อตั๋วที่ไหน
ซื้อบัตรนะฮะที่การทางข่าวนะครับหรือว่าซื้อที่หน้างานก็ได้ครับเพราะต้องบอกเลยครับว่าพรุ่งนี้โค้งสุดท้ายแล้วไม่มีรอบนี้แล้วก็ไม่รู้จะไปหาดู
ครับ
บอกอีกทีเวลาแสดงแล้วก็
7 ทุ่มตรงครับของวันอาทิตย์ที่
สถานที่ครับ
29 นี้ครับที่ลูน่าพาร์คและวันที่ 30 ครับไปเจอที่เมลเบิร์นครับผม
ครับ 30 กว่าชีวิตครับที่เราเดินทางมากันในข้ามน้ำข้ามทะเลมาหลายหมื่นหลายพันร้อยกิโลเมตร
ครับ
ผมว่ายากนะครับที่พวกเราจะได้มีโอกาสได้เจอกันกับแฟนๆเพราะว่าทำงานที่นี่พวกเราสองก็มีงานที่เมืองไทยผมว่าอีกไม่รู้กี่ปีกี่ชาติจะได้มีโอกาสได้มาเจอกันเพราะว่าสละเวลาสักหน่อยครับ สละเวลาถามว่าแพงไหมราคาบัตรแพงไหม พูดกันดีกว่าครับ ไม่แพงเลยครับ
ชีวิตที่อดอยากแล้วก็
โอ้ยอย่าใช้คำว่าอดอยากนะครับคุณป๊อปครับใช้คำว่าดันด้นมาเพื่ออยากให้คนไทยคนลาวแฟนๆที่อยู่ที่นี่มีความสุขกันที่เราเดินทางมาที่นี่อยากให้แฟนๆมีความสุขกัน
งั้นก่อนจากกันขอฝากเป็นภาษา
อิตาลีครับ
อิตาลีครับผม
มื้อนี้พี่น้องครับอยู่ดีมีแห้งแดงจริงคืนครับพี่น้องสิได้พ่อกับรัศวรรค์คือเศร้าซื้อบัตรซื้อตั๋วบ่ได้เด้อบ่ซื้อสิบ่ได้เบิ่ง คันเจ้าภาพเขาขาดทุนคนใจขาดทุนสิบ่ได้มาอีกนะครับ อยู่ดีมีแห้งพรุ่งนี้เจอกันนะครับที่ลูน่าพาร์คนะครับสำหรับวันนี้NatuiTvขอบคุณแขกรับเชิญทั้งสองท่านที่มาร่วมรายการ
แน่นอน
เจอกันใหม่ครับพรุ่งนี้สวัสดีครับ
สวัสดีครับ